มาแล้วครับ Benz Sport Coupe คันนี้บอกเลยราคาไม่ถึง แปดแสน บาท รุ่นท็อป ออปชั่นจัดเต็ม ล้อแม็กขอบ สิบเก้า นิ้วเป็นแม็กแต่ง และมีหลังคาแก้วด้วย หากคุณสนใจรถคันนี้ต้องดูคลิปนี้และห้ามพลาดเด็ดขาดกับราคาพิเศษนี้ครับ
Sometimes you gotta let 'em go, oh. I know it's hard, but you're better on your own, oh. I know the scars got you feeling all alone, oh. I know it's hard, but you gotta let 'em go, oh. Say it with me, everything is okay, yeah, ay, yeah, ay, yeah, yeah. But you gotta let 'em go, oh. I know it's hard, but you're better on your own, yeah, on your own.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ One Two Auto Channel นะฮะ รีวิวรถมือสองคุณภาพดี ส่งตรงถึงมือคุณเลย ใครอยากได้รถมือสองดูคลิปเราได้ข้อมูลครบถ้วน แล้วก็ใครอยากจะซื้อรถคันนี้นะครับ หรือว่าคันไหนๆ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสี่ห้าแปดแปดห้า ครับ เอาละครับ โอกาสทองมาถึงแล้วใครที่อยากได้รถ premium car รถทรงสปอร์ตนะจากค่าย Mercedes-Benz ต้องคันนี้เลยนะ นี่คือ E สองห้าศูนย์ ซี จี ไอ นะครับ เป็นรุ่นคูเป้ เอ เอ็ม จี นะครับ และคันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด แบบนี้สภาพสวยเหมือนใหม่ แต่ที่สำคัญราคาเนี่ยจับต้องได้ด้วยนะครับสำหรับออปชันด้านหน้านะครับ ไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้าแบบแยกแบบนี้นะฮะ แล้วก็เป็นไฟ Projector Lens แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี นะ ซึ่งเป็นลายฮอกกี้หัวกลับแบบนี้นะครับ ให้ความรู้สึกสปอร์ต แล้วก็มีชุดแต่ง Aero Part นะ เป็นชุดแต่ง Aero Part แบบ เอ เอ็ม จี ก็คือชุดแต่งของ Mercedes-Benz เขาเองนะ กระจังหน้านะครับเป็นแบบ สอง ชั้น ซึ่งตรงนี้นะครับมีการดีไซน์ให้เหมือนหัวกระสุน เวลาที่ขับเนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วได้นะฮะ แล้วก็ทำให้การขับขี่เนี่ยเรื่องของหลักพลศาสตร์อันนี้ดีขึ้นนะ แหวกอากาศได้อะไรได้ทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วย สภาพนี่สีขาวมุกไม่มีแบบรอยด่างรอยสีแบบว่าซีดเลยนะฮะ คันนี้สีสวยสม่ำเสมอทั่วกันทั้งฝากระโปรงเลย รวมถึงกันชนด้านหน้าที่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยนะฮะ แล้วก็มีโลโก้ดาวจมแบบนี้นะครับ คันนี้ด้านหน้าโอเคเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อครับ มาดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะฮะสำหรับ E สองห้าศูนย์ ซี จี ไอ AMG Coupe คันนี้นะครับ ใช้เครื่องยนต์เป็นเบนซิน หนึ่งจุดแปด เทอร์โบนะครับ มีแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้า แล้วก็ประหยัดน้ำมันได้ประมาณสัก สิบสองถึงสิบสาม โลลิตรนะ อัตราการเร่งศูนย์ถึงร้อยเร็วมากๆ ใช้เพียงแค่ เจ็ดจุดสี่ วิเท่านั้นนะครับ และน็อตฝากระโปรงเดิม ตะเข็บด้านข้าง สีเดิม เบ้าโช้ค ไม่มีการแกะ ไม่มีการงัด ไม่มีการแงะนะครับ การันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้แน่นอนนะฮะ ใครสนใจรถ ONE ทู ออโต้ นะครับ สามารถเดินทางมาชมรถได้นะ ที่ วัน ทู ออโต้ นะ อยู่ตรงถนนกาญจนาภิเษกตรงข้ามสมาคมชาวปักษ์ใต้ เราเปิดทุกวันทำการฮะ ตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาเลยครับ ล้อแม็กคันนี้นะครับมีความพิเศษที่เจ้าของคนเดิมเนี่ยเปลี่ยนเป็นล้อแม็กแต่งมานะครับนะขอบ สิบเก้า นิ้ว แล้วก็ตรงนี้เป็น wide spoke ห้า ก้านแบบนี้นะฮะสี two-tone นะสีเขาเรียกว่าโครเมียมปัดดำนะครับแล้วก็ยางครับเป็นยางขอบ สิบเก้า นิ้วนะยางแก้มเตี้ยทำให้ขับเนี่ยมันเพิ่มความรู้สึก feeling sport มากขึ้น แล้วก็ดูสวยนะฮะเวลาขับบนท้องถนนนะนอกจากนั้นนะครับฟังก์ชันการใช้งานทำงานเนี่ยปกติทุกอย่างแล้วก็ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะ รวมถึงสีสันด้านหน้าด้านข้าง แล้วก็โลโก้ต่างๆเนี่ยอยู่ครบเลย แล้วก็ ด้านล่างเนี่ยเขาจะมีในส่วนของ Aero Part ที่เป็น เอ เอ็ม จี มาด้วยนะขยับขึ้นมาด้านบนกระจกมองข้างเนี่ยไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะฮะแล้วก็หลังคาเนี่ยเป็นหลังคา Panoramic Glass Roof บานใหญ่นะประตูนะครับสำหรับทรงคูเป้แล้วเนี่ยเสา B-pillar เนี่ยเขาจะยื่นไปแล้วก็คันนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าคูเป้เขาจะไม่มีเฟรมกระจกแบบนี้นะครับกระจกติดฟิล์มเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะแล้วก็ประตูเนี่ยใช้งานได้ปกติกระจกเลื่อนขึ้นได้ปกตินะครับนะสภาพสวยนะครับใครที่กำลังมองหารถ premium car ไว้ใช้สักคันขับเท่ๆนะราคาประหยัดนะคันนี้มาแล้วนะครับมาให้คุณเลือกซื้อเลือกใช้แล้วก็มี warranty ของ ONE two Auto ด้วย สาม ปี สามหมื่น กิโลคุ้มครอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการครับด้านท้ายนะครับไฟท้ายที่เป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะเรียกได้ว่าเหมือนแบบเม็ดทับทิมแบบนี้นะครับซึ่งเป็น signature เลยนะใครที่เคยเห็นนะครับรถที่มีไฟท้ายแบบนี้ก็คือเป็น Mercedes-Benz เท่านั้นนะครับและเป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็ดูสวยงามเวลาขับตอนกลางคืนด้วยนะตรงนี้เขาจะมีในเรื่องของตัวไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับที่เป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็เป็นเม็ดๆแบบนี้นะฮะนอกจากนั้นนะครับมีในส่วนของตัวชิ้นด้านล่างเนี่ยเป็น Kevlar Carbon พร้อมปลายท่อคู่นะทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังสี่จุดด้วยพื้นที่เก็บสัมภาระเป็นอย่างไรเราดูกันพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างมากๆนะก็ถือว่าใช้ได้เลยล่ะแล้วก็มีในส่วนของอุปกรณ์นะครับเรื่องของ aid kit จะอยู่ฝั่งนี้นะครับแกะมาดูเราก็จะเห็นได้ว่าอ่าฟิลเตอร์อยู่ฝั่งนี้ aid kit จะอยู่ฝั่งนี้นะฮะซ้ายขวานะครับใครที่ต้องการใช้งานรถแบบคุณภาพดีคันนี้นะครับมียางอะไหล่พร้อมแม่แรงแล้วก็อุปกรณ์ด้วยเบนซ์คันนี้นะครับการันตีด้านท้ายเนี่ยไม่มีชนหนักแน่นอนและรถของ ONE two Auto ทุกคันนะฮะมีการตรวจสภาพจากกู Inspection หรือว่า One Two Car นะตรงนี้เรามีใบรับรองทุกคันเลยนะใครอยากจะดูในส่วนของรายละเอียดของตัวรถก็สามารถ search ได้นะครับในเรื่องของตัวเว็บไซต์เราก็มีในส่วนข้อมูลรถคันนี้อยู่ครับคันนี้นะครับ E Coupe สองห้าศูนย์ฮะเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด เทอร์โบนะสองร้อยสี่แรงม้าสวยสปอร์ตฮะแล้วก็เบาะหนังเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยล่ะแล้วก็เบาะภายในเนี่ยนั่งได้สี่ที่นั่งนะครับแต่ว่าเน้นการนั่งคู่หน้านะครับแต่ข้างหลังเนี่ยก็ไม่ได้อึดอัดนะนั่งสบายนะครับพื้นที่ข้างในกว้างแล้วก็ใหญ่นะครับแม่แรงยางอะไหล่อยู่ครบแล้วก็นี่คือ book service ก็อยู่ครบนะฮะตัวคอนโซลเองนะครับเน้นเป็นสีดำแล้วมีการตกแต่ง trimming เป็นสีซาตินโครเมียมฮะนอกจากนั้นเนี่ยตัวหน้าจอเองเนี่ยก็จะมีการควบคุมนะฮะจากตรงนี้นะฮะในส่วนของ Dial Control แล้วก็สามารถฟัง ซี ดี เอ็ม พี สาม รวมถึงเชื่อมต่อกับ Auxiliary แล้วก็ ยู เอส บี Port ได้นะครับแอร์ปรับอากาศนะครับจะเป็นแอร์ปรับอากาศออโต้นะครับที่แยก Dual Zone ซ้ายขวานะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถที่จะปรับในส่วนของตัวโหมดแอร์ได้ด้วยนะแอร์เย็นฉ่ำเลยพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับเดินด้ายตะเข็บสีดำมี Paddle Shift มาด้วยแล้วก็มี Multifunction บนพวงมาลัยนะ Panoramic Sunroof เนี่ยผมเปิดให้ดูเพราะว่าเนี่ยใช้งานได้ปกติเครื่องเสียงนะครับก็จะเป็นเครื่องเสียงที่เป็นยี่ห้อชั้นนำคือ Harman Kardon นะฮะทั้งคันเลยน้ำเสียงดีมากๆเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเนี่ยมี Memory Seat ทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็มี Memory Seat ให้ถึงสามตำแหน่งทั้งซ้ายขวาเลยนะครับใครที่อยากได้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าช่องทางออนไลน์ถ้าเป็นเบอร์โทรนะครับก็ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เจ็ด สี่ ห้า แปด แปด ห้า นะช่องทางออนไลน์มีช่องไหนมั่งก็ Facebook TikTok YouTube เว็บไซต์ติดต่อได้หมดเลยครับใครสนใจรถคันนี้นะครับนี่คือ Mercedes-Benz E สองห้าศูนย์ ซี จี ไอ เอ เอ็ม จี Package Coupe นะครับแล้วก็คันนี้นะครับปี สองพันสิบเอ็ด แบบนี้นะสภาพเป็นยังไงบ้างครับต้องถามใจคุณลูกค้าดูนะว่าชอบไหมคันนี้ต้องบอกงี้ครับว่ามีการตรวจทั้งภายนอกภายในตรวจมาแล้ว ส สามร้อยสี่สิบสี่ จุดจากกู Inspection แล้วก็ในส่วนของ วัน ทู Car ด้วยนะ ใครที่สนใจรถคันนี้นะครับก็มาชมได้ที่ วัน ทู Auto เลย เราเปิดทุกวันทำการ และที่สำคัญรถ วัน ทู Auto ทุกคันนะการันตีรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือไฟไหม้แน่นอนที่สำคัญยังให้ warranty อีก สาม ปีหรือ สามหมื่น กิโลคุ้มครอง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการ ใช้รถคันนี้ใช้ที่ไหนก็ได้ครับ สบายใจมั่นใจได้แน่นอนครับ คันนี้ตอนป้ายแดงนะครับ ขายอยู่ ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะวันนี้ วัน ทู Auto ขายราคาพิเศษประหยัดกว่าป้ายแดงได้ถึง สี่ ล้านกว่าบาทเลยนะ คันนี้เราขายเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะใครสนใจนะรีบติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสี่ห้าแปดแปดห้า หรือว่าช่องทางออนไลน์อย่างที่กล่าวไว้แล้วนะ ก็จะมี Facebook TikTok YouTube เว็บไซต์เจ้าหน้าที่คอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะเราให้ข้อมูลตลอดเวลาครับผมซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมต้องที่ วัน ทู Auto ของเราเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ
จัดให้ทุกคนไม่ต้องกังวลในจิตใจ